ค่ะ สวัสดีสวนอิ่มสุขนะคะ Happy Garden by B หรือสวนอิ่มสุข by B นะคะ เดี๋ยวบีจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆสวนนะคะของเรา อันนี้พาชมบรรยากาศสวนยามบ่ายๆเย็นๆนะคะ ค่ะ จะใช้ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม ตรงที่เราขึ้นตะกี้นี้นะ เป็นแบบนี้นะ ว้าว ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมอยู่ริมคลองนะคะ มีต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไปนะคะ <laughs> ปวดแขนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใช่ค่ะ <laughs> คันไม่เกร็งก็กลัวภาพจะไหว ขนาดเกร็งขนาดนี้ภาพยังไหวเลยเพื่อนๆ <laughs> มาเป็นมือกล้องนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะ เราก็ชอบเป็นในสิ่งที่เรา อยากจะทำลองดูนะ ทำได้ดีเราก็จะชอบ ถ้ามีรายได้เราก็ยิ่งชอบใหญ่เลยนะคะ มีสะพานน้อยนะคะ ที่กลางสแลนอยู่สีเขียวนี้ก็คือปลูกส้มโอนะ ค่ะ พี่เขาปลูกส้มโอเอาไว้นะคะ สะพานโค้งลงไปนะคะ สะพานเล็กๆเชื่อม คลองใส้ไก่เล็กๆแล้วก็เชื่อมไปฝั่งนู้นนะคะ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ใช้นะคะ ข้ามไปข้ามมาเวลาตัดหญ้าเก็บมะนาวเก็บ ฝรั่งนะคะ อันนี้เป็น ขี้เหล็กเราตัดนะตัดแต่งแล้วก็มีผักติ้วด้วยนะตัดหมดนะ เพื่อให้เขา แตกใบออกมาใหม่นะคะ เป็นคลองน้ำ ฝั่งโน้นก็จะมีฝรั่งมีมะนาว แล้วก็มีทุเรียนนะคะ ตอนนี้บีเดินอยู่ตรงถนนอยู่นะคะ ถนนเข้าสวน ค่ะ ก็จะมีมังคุดนะ มังคุดละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟมะกรูด มะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโห หิ้วไม่ออกค่ะ เสียงดีไม่มีค่ะ อันนี้ก็จะเตรียมหลุมสีแดงๆนี้จะเตรียมหลุมเพื่อที่จะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ ยังไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ก็มีอยู่ในใจเหมือนกันว่า จะปลูกอะไร แต่ก็พูดไม่ได้ เดี๋ยวเวลานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะคะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ บีถึงไม่อยากจะนะคะ บาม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  จากหน้าบ้านมาถึงนี้ก็จะเป็น มาถึงหน้าบ้านพอดีอะค่ะ ใช้เวลาเดินมีใช้เวลามาประมาณ7 นาทีได้ โอ้ ก็ค่อยๆชม บรรยากาศ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้าน ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้าน ค่ะ คลองนี้ก็จะเป็นผัก สวนผักหน้าบ้าน นี่ก็จะมาถึงบ้านพอดีนะคะ จากหน้าบ้านมานี้จะมาถึงบ้านพอดีนะเพื่อนๆ บีจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่จะเป็นคลอง คลองหน้าบ้านนะคะ เป็นคลองน้ำ อันนี้มีประโยชน์นะคะ เก็บตรงนี้ได้นะคะ เก็บของได้ ค่ะ เก็บของได้ มันจะเป็นคลองนะคะ อันนี้ก็มีอะไรบ้าง เป็น ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อหน้าบ้านอีกบ่อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็ใบเตย นี่เป็นบ่อน้ำที่ ดูนะคะ น้ำหายหมดเลยนะ ฝนยังไม่ตก อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดค่ะ นี่จะเป็นข้างบ้าน โอ้โห บ้านหลังเล็กๆกระต๊อบน้อย อันนี้จะเป็น อะโวคาโดนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีเสียงนะคะบีจะปิดนิดนึงนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้บีด้วยนะคะ สวนอิ่มสุข บายบีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ